สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam ตอนนี้เรามาทำงาน
สวัสดีค่ะ เลี้ยวเข้า Socialcam มาก่อนปวดเท้าแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว
Socialcam หรอ Socialcam
ของหน้าตัวเองได้ปะ
ไม่เห็นของเลยอ่ะ
วันนี้งานชิลมากทำงานชิลมาก
เราเป็นของ truemove
ข้างหลังหน่อย
Socialcam ไปแล้ว
วันนี้งานชิลมากเลย
ต่อ เรามาเป็นMC ของ truemove h มี
มาใส่กล่องมึงหารายได้มาใส่
AF แม็กวีระดลเดินนำหน้าไปแล้ว
นี่นะ love love
ดนตรีด้วย
พี่แม็ก พี่แม็กน่ารักมาก พี่แม็ก AF AF อะไรนะ
พี่แม็กอะไร 6
AF 6น่ารักมาก
อันนี้
กินตัวหอมไม่ไหวละ
เป็น MC ของเรา นี่ดนตรี แล้วบ๊ายบาย